กราบสบายดีทุกคู่ทุกคน เอฟซีที่น่ารักของข่อยเด้อ เจ็บหัวพี่น้องเอ้ย กลับมาเมื่อคืนนี่ก็ โอ้ เที่ยงคืนไปแล้วฮอดเฮือน
แต่ที่มันแบบเที่ยงกว่า
เที่ยงคืน สิเว้าเรื่องน้องมานาอีกเด้อ เอฟซีถามมาว่า บ่าวเพชรเจ้าคือบ่เอาเวลาเอาน้องมานาไปโรงเรียน ดีกว่าเจ้าสิออกมาขี่รถขับมาหาถ่ายคลิป เอาจังซี่ สาวมนต์สิบอกให้เนาะ ชัดเจนเด้อบัดนี้เด้อ คุณครูบ่ให้น้องมานาไป เพราะน้องมานาเป็นหวัด และเพิ่นให้หยุดไปทั้งอาทิตย์นี้เลย เพราะว่าเด็กน้อยเป็นหวัดมันบ่ได้เป็นแค่มื้อเดียวสองมื้อแล้วมันหาย และโรงเรียนน้องมานาในห้องน้องมานามีอยู่ 20 กว่าคน ตอนนี้ก็หยุดไปแล้ว 10 กว่าคนแล้ว เหลืออยู่ 10 คน พี่น้องเอ้ย เพราะว่าหยัง เพราะเพิ่นสิบ่ให้ไป เพราะว่าช่วงนี้เขากำลังสิสอบกัน เราก็เลยให้หยุดไปเลยทั้งอาทิตย์เลยนะคุณแม่นะ ถ้าน้องเป็นหวัดนะคือไม่ให้มาเลย ชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าข่อยกับผัวข่อยบ่เอาลูกข่อยไปโรงเรียน เพิ่นแจ้งมา ให้หยุดไปเลย เดี๋ยวสิอ่านให้ฟัง เดี๋ยวสิอ่านให้ฟัง คุณครูเพิ่นแจ้งมา เดี๋ยวสิอ่านให้ฟังเด้อพี่น้อง จักหน่อยสุเจ้าว่าข่อยเว้าเองเออเองหั้นนะ <coughs> เด็กคนไหนที่ว่าเป็นหวัดเป็นแหวัดอะนะ
ช่วงนี้พี่ประถมเขาอีสอบ
ใช่ เพราะว่าช่วงนี้ไข้หวัดมันกำลังระบาด
อันน้องข่อยมันก็บ่ได้ว่าไปเรียนกะดอกกะเดี้ยดอก เขาไปเล่นนำหมู่นำ
แม่น ต้องเข้าใจนะคะ
คิดมองหมู่ข่อยในแง่ร้ายกะดอกกะเดี้ยดอก
ใช่ละ นี่ใช่ละที่เราแจ้งมาหั้นนะ มองสองสามมื้อนะ น้องๆ คนไหนที่ว่าเป็นหวัด รบกวนคุณพ่อคุณแม่ให้น้องหยุดไปเลยทั้งสัปดาห์เลยนะคะ นอกจากหายก็เอาไปได้ ถ้ายังมีหวัดมีไอห้ามไปเด็ดขาด เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นแจ้งมา เฮาก็ต้องเอาตามเพิ่นได้ ลูกเฮาเป็นหวัดตอนนั้นบัด เอาคุณแม่น้องยังเป็นหวัดอยู่เลย เอาน้องมาทำไมล่ะคะ หาก็บ่เห็นเพิ่นอยู่ไส เพราะว่าเขาส่งกันหึนหันหึนหันอยู่เบิดมื้อเมื่อวานนี่ มันไลน์กลุ่มเนาะพี่น้อง เจ้าแน่ข่อยแน่แบบนี้
เจิญเจคลิปแบบว่าเตรียมไว้ก่อน มาหาบัดนี้
มันบ่แม่นเรื่องใหญ่สิพอเกียมเว้าแล้วเข้าใจแล้วก็พอ มันแม่นเรื่องโกหกตอแหล เมื่อเช้านี่ข้อยก็บอกแล้วว่าน้องยังบ่หายเด้อคุณครู ข่อยแฮงอยากให้ลูกข่อยไปโรงเรียน ข่อยบ่อยากให้มันอยู่ดอก มันอยู่แล้วมันงอแง มันเอาแต่ใจ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยว นั่นไลน์ส่วนโตของข่อยกับลาวลืม ในไลน์กลุ่มมันเลยบ่เห็น ไลน์กลุ่มแล้วก็แจ้งมาเบิดทุกคน แต่ว่ามันแจ้งมาสี่ห้ามื้อ ตั้งแต่วันจันทร์พุ้นล่ะ
ได้ค่ะคุณแม่ สัปดาห์หน้าค่อยให้น้องมานะคะ พักผ่อนก่อนนะคะคุณแม่ นี่คุณครูบอกมาเลยพี่น้อง
เพราะว่าน้องอะยังบ่ทันได้เซาเป็นหวัด คุณครูเอาน้องไปโรงเรียนได้บ่ ข้อยถามอะ ข้อยก็เลยว่ามันบ่อยากให้เอามาปานใด ถ้าเป็นหวัดก็ไม่อยากให้เอามา กลัวติดเพื่อน และในห้องก็อันหยุดกันเยอะเลย เพิ่นน่ะ เออ เพราะว่าช่วงนี้ไข้หวัดกำลังระบาด
โอ้ย คุณครูมันดี มัน
เพราะว่าน้องมะนาวลาวบ่ได้เป็นไข้ ลาวบ่เป็นน้ำขี้มูกเหี่ย ช่วงหนึ่งอะ สองสามมื้อน่ะเป็นไข้ ไข้นะเซาแล้วพี่น้อง แต่ว่าหวัดนี่มันเรื้อรังเลย ถ้าเป็นขนาดเฮาเป็นผู้ใหญ่ มันยังเรื้อรังพี่น้องเอ้ย เออ มันบ่แม่นว่าข้อยบ่เอาลูกไป บางคน เออ สงสารอันลูกเนาะ พวกนี้มันเลี้ยงลูกยังไง คนอื่นเขาไปโรงเรียนกัน แต่มันไม่เอาลูกมันไปโรงเรียนนู่นนี่นั่นหั้นนะพี่น้อง บางเทื่อคนภายนอกนะเขาบ่ได้ฮู้จักนำเฮา เขาก็เว้า เขาก็เว้าไปทั่วทีปทั่วแดน เออ เว้าส่งไปแบบ พ่อแม่รังแกฉัน ว่าซั่นซะ โอ้ย อาบน้ำได้พี่น้อง ตื่นเช้ามาก็แม่นได้อาบโลดได้น้ำ อาบแล้วก็มีแฮง มีแฮง มีเอื้อยคนหนึ่งบอกว่า น้องมนต์ พี่ว่าอาทิตย์นี้น้องมนต์นะดูมีออร่าขึ้น ก็สิมีออร่าขึ้นนะเด้อ ทาหน้า ทาตา ทาครีม ซื้อครีมทาหน้ามาทา บ่ได้ครีมอิหยังมากมายดอก ของเซเว่นซองละ 29 บาท 30 บาท พี่น้อง นี่เด้อ เบิ่งแน่นี่ เออ ก็เลยช่วงนี้ลุกมาดูแลเจ้าของแหน่จักหน่อย เพราะว่าเฮาอายุหลายแล้วฝ้ามันขึ้นเนาะ ฝ้ามันขึ้น มันเป็นกระเป็นหยังเนี่ย ก็ซื้อนี่มันเลย จักแม่นหยังแหน่ ทั้งฝ้ากันแดดแหน่ ฝ้าลดริ้วรอยแหน่ เออ ครีมกันแดดก็มี แม่นหยังก็มี ก็เลยรักษาตัวเองซื่อๆ ช่วงนี้หั่น บ่แม่นหยังดอก มันก็เลยดูแบบมีออร่าแหน่จักหน่อยนะพี่น้องคะ เออ ข้อยถ้าบ่แต่งมันก็บ่ได้เป็นตาเบิ่งหน้าตาข้อย ถ้าทาแหน่นิดๆหน่อยๆก็ธรรมดาคนน่ะนะ บ่หมายถึงว่างามนะพี่น้อง เออ เขาว่าเฮาปล่อยโตหลายมันก็เฮาอ้วนอยู่ แต่ว่า
ว่าง่ายๆ ให้มันเบิ่งสะอาดสะอ้านเนาะ คนเฮา
แม่น
คือบ่าวเพชรนี่ถึงมีผู้ให้แต่ข้อยสะอาดเด้อพี่น้อง ตื่นมาอาบน้ำช่วยหน้า ล้างหน้า แปรงฟัน ในก่อนทำคลิปตลอด กินข้าวก็กินแต่สุก เฮ็ดแต่แนวดีๆ กิน บ่ค่อยกินดิบเด้ ซุมื้อนี้ เอาคำแนะนำพี่น้องมาปรับปรุง
เออ
เอา เจ้าคือยิ้มเนาะ
ยิ้มซื่อแล้ว ข่อยอยากยิ้มเนาะ
ข่อยอยากปรับปรุง เอฟซีแนะนำข่อยดีๆ เจ้าก็สิว่าข่อยปรับปรุง
เออ ก็ดี ก็ดีเจ้า เจ้าปรับก็ปรับแหละ
เพิ่นสิฮักเด้ ข่อยสิย่อด่างหนุ่มเลย เอฟซีข่อย ผู้เพิ่นฮักข่อยนะ
คนเรานี่ก็แปลกเนาะพี่น้อง โอ้ คิ้วข่อยปานสะพานควาย ข่อยมักคิ้วออกใหญ่ๆ ข่อยบ่มักคิ้วน้อย คือเว้าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย อย่าว่าให้กันหลายเถอะ ข้อยคือเห็นรูปดารา ดาราฮ่องกง ไอ้เพชร
อยู่ไส
อยู่ในช่องหน้าซาลี่ข่อย คืองามแท้วะ มันสิขายได้อยู่บ่ล่ะสภาพแบบนั้น
ดาราญี่ปุ่น
ดาราญี่ปุ่นบ่ บ่แม่นเด้ บ่แม่นดาราญี่ปุ่น บ่แม่นดา เขาเอิ้นดาราลาวอะนะฮะ เพราะเขาเป็นคนลาว <laughs> เชื้อสายลาว สัญชาติลาว แต่กระแดะพูดฝรั่งนิดหน่อย เออ โอเค โอเค สบายดี สบายดี โอเค อยู่หั่นแหละ อยากให้หมู่ตายสิตายก่อนละติ เดี๋ยวเตรียมรับ มีเพียบ มีเพียบเยอะแยะ มีทั้งวิดีโออีก งามแต่ได้อะ หน้าผากกูก็ว่าเดิ่นยนต์ พี่น้องรู้จักบ่เดิ่นยนต์ บ้านข้อยเขาเอิ้นอัน เดิ่นเครื่องบินนั่นน่ะ หน้าผากเดิ่นยนต์น่ะ มันว่าให้ข่อยอันจังซั่นจังซี่นะ สมพื้นน้ำหนัก ดิ้น พออันจักมันเป็นอะไรเนาะ เขาด่าเจ้าของดิ้นนะซั่น ถืกด่าเองพัดดิ้น เอ้า หน้าสาลีเราแฮงมัก มึงดิ้นกูแฮงมักแล้ววะ โอ้ ม่วนอยู่เด้เนาะ เจ้าก็ซ่างเอารูปข่อยไปเปรียบเทียบกับมันเนาะ หน้าสาลีเนาะ อย่าเปรียบเทียบเถาะ ข่อยสู้มันบ่ได้ดอก มันคนงาม มันคนอยู่ต่างประเทศ รวยมากและมีฐานะ อัน มีฐานะอันอิหยังก็ร่ำรวย เป็นบาดาม <laughs> รวยมากต้องได้เก็บหมากกระถินกินนะ <laughs> มึงก็อยากแดกอยู่เนาะหมากกระถิน มึงคือดูถูกกูแท้ เวลากูกินหั่นกินนี่ บัดสุดท้ายแล้วมึงก็ยังแดกคือกันกับกูอยู่ซะ บัดกูกินหมากกระถินคือเว้าให้กูแท้ กูกินป่นกินแจ่ว เออ มีอีกได้ มีฮอดคลิปไปลักหมากแข้งเขา คลิปลักหมากแข้งเขาก็มี เดี๋ยวส่งให้ เดี๋ยวจัดการ
เดี๋ยวจะมาลักหมากแข้ง
มาขโมยหมากแข้งอะ มันเว้าเองได้ เจ้าของบ้านบ่อยู่มาลักหมากแข้งมันนะ มันเว้าเองเนาะ อดอยากปากแห้ง จนบ่มีฮอดปัญญาซื้อผักกิน ว่าแต่กูบ่ปลูกผักปลูกหญ้า บัดเจ้าของไปหาลักกินเฮือนคน เออ
บ่ได้คิดว่าเว้าตลกดอกเนาะ มันเฮ็ดอีหลี
ไอ้อีหลีนั่นแหละ ส่ำแข้งก็บ่มีปัญญาซื้อกินแล้ว อยู่เมืองนอกมันแพงเนาะ ไปนั่งสแต็กข้าวอัน ไปทำความสะอาดเฮือนเขาเจ้า ติว่าเป็นเฮือนเจ้าของ ถ้าเป็นเฮือนมึง มึงรีวิวให้เบิ่งดู มึงรีวิวให้เบิ่งว่ามันแม่นเฮือนมึงแท้บ่ มึงไปนั่งแดกข้าวอัน ข้าวจานเดียวคืออาหารหมานั่น เออ มึงเฮ็ดเบิ่งดู เออ ไปนั่งในหน้ารถติ ไปอันทำความสะอาดรถกา ติ <laughs> ไปนั่งในหน้ารถว่าเป็นรถเจ้าของครับ ว่าไอ้เด็กก็อยากหัว ถ้ามันเป็นของมึงแท้ มึงขับออกนอกสนามรบเลย มึงขับออกถนนใหญ่เลยรถมึงนั่น เออ มึงอย่าไปติทำความสะอาดรถเจ้านาย <laughs> มึงว่าให้กูอีขี้ทุกข์อีตกอับนั่น มึงลองถ่ายทอดให้กูเบิ่งแหน่ ในใดเขาก็ฮู้จักเบิดล่ะ
เจ้าคือไปฮู้ว่าอันลาวไปทำท่าเช็ดรถอยู่
อ้าว มันก็ลงเฟซบุ๊กมันหั้นเด้เฟซบุ๊กกับมัน
โอ้
มันแม่นของมันดอกพี่น้อง มันสงสัยอันกลุ่มของมันน่ะ ที่เขาสั่งหนังหนามันน่ะ เขาก็เลยอัน เอามันมาออกแล้วมันลงหยังเขาเอามาออกอะไร มันเซาเล่นแล้วล่ะเฟซอันนี้ค่ะ นั่นแหละ ข้อยเลยอยากหัวอยู่เดี๋ยวนี้ ไม่ กูเบิ่งแหน่ ขับรถโชว์กูเบิ่งดู คนเก่งนะ กูอยากเห็นคนขับรถ ขับได้เคิ่งขี้ตีนกูอยู่บ่ ขับรถใหญ่นะ เฮ้อ ถามแหน่ เอ้ย มีอยู่บ่ใบขับขี่นะฮะ อีสันดาน ว่าแต่กู
โอ้ย น้องมนต์เนาะขับรถเก่งเด้ แต่ว่าข้อยได้ไปเอาเสียมงัดขึ้นข้างทางมาหลายเที่ยวเด้ น้องมนต์
เออ อันนี้ทาปากหรือยังเนี่ย สีนี้ เติมพลังก่อน สีแดง หน้าสาลีเอ้ย เอาลูกข่อยไปเปรียบเทียบกับมัน ข่อยสู้มันบ่ได้ดอก อีกะลีเก่าแบบนั้นฮะ คู่มื้อนี่คือสิบ่มีไผเซิงให้ดอกกูว่า เบิ่งจากสภาพแล้ว เบิ่งจากปากแล้ว คนอายุ 40 กว่าปีนะ ส่ำคน 60-70 เออ ว่าแต่กู มีการบอกหาหน้าสาลีอันรูปงามๆ คือบ่เอาออกนะ เอ้ย มึงสิไปเว้างามๆ เออ สิไปเอาออกหาสแต็กหยัง คนเฮาสมัยมันเป็นสาวมันก็งามเบิด ก็ดูดีเบิดแหละ คนผู้สาว บัดเฒ่าไปมันก็ไปเบิดละ ไผคือมึงด่าแม่กูเลย อีเฒ่า อีเฒ่า อีกะลีเซโนซะเลย อีกะลีเซโน มึงด่าแม่กูนะ มึงย้อนกับโตมึงเองเบิดนั่นแหละ เดี๋ยวมันก็ถึกตำลูกสาวมึงนั่นแหละ อีเพียงลูกสาวมึงนะ เดี๋ยวกูสิเอาออกอีก ลูกสาวมึงนะ ถ้ามึงบ่มาด่าลูกกู กูบ่อยากสนใจนำลูกนำเต้ามึงดอก เดี๋ยวกูสิเอาออกให้คนเขารู้ มึงมีลูกสาวบ่หรือบ่มี เดี๋ยว มึงอย่าหาว่ากูใจดำนะ อุตส่าห์เงียบนะ ที่กูเงียบมันกูย้านมึงนะ กูบ่อยากไปเสียเวลากับหมาแบบมึงนะ อันหัวข่อยนี่พี่น้อง ถ้าข่อยไปไสก็ไปแคปเอาหัวข่อยนี่ก็ไปโพสต์ลงชุมชนพี่น้องเอ้ย เอาไปโพสต์ลงชุมชน อยากเฮ็ดให้ข่อยขายหน้าขายตาว่าข่อยนะบ่มีความสุข ผมร่วงผมหล่นว่าซั่น โอ้ย อีสันดานหมาเอ้ย
โอ้ย น้องมนต์เราผมแบบนี้ตั้งแต่อยู่ข่อยใหม่ๆ แต่ว่า
กูมันคนผมบางอยู่แล้ว
อายุหลายมากก็สิบางของเขาจักหน่อย
เออ บาง แล้วคนมีลูกมีเต้าตอนหนึ่งหั่นนี่ ตอนมานาได้ 3 เดือน แฮงหล่น
เพิ่งว่าเห็นที่ลูกสาวข่อยแล้วก็ยังคือผมแม่ คนเราคนผมบ่ดก
เว้าใส่กูเนาะ เว้าหยังก็ตำมาแล้ว ตำเจ้าของเบิดหั่นน่ะ
แต่ข่อยบ่
สแต็กอยู่เนาะ หมากกระถินกันเนาะ
ข่อยบ่เคยเว้าหยังให้จักเทื่อก็ยัง
มีในคลิปอยากกินตำบักหุ่งพี่น้อง อยากเมือบ้านพี่น้อง คิดฮอดตำบักหุ่งพี่น้อง ไปอยู่ไสก็อยากกินเด้อตำบักหุ่งนี่พี่น้อง ก็กำพืช คนลาวมันก็กินจั่งซั้นแหละ เออ คนลาวต่อให้เขาร่ำรวยเขาก็ต้องกินแบบนั้นแหละ ไผก็คือกัน เขาบ่ลืมดอกอาหารบ้านเกิดเขา มีแต่มึงน่ะไปดัดจริตด่ากูว่ากูน่ะกินปลาแดก กินตำบักหุ่ง กินแต่ทอดไข่ กินแต่อันนั้นอันนี้ กินแต่ผัก กินแต่หญ้า คนลาวเขาก็กินแจ่ว กินผักนี่แหละ เขาก็มักกินนะ ต่อให้เขาไปกินอาหารหรูๆ ราคาแพงๆ กินได้ แต่ให้เขากินคู่มื้อเขากินบ่ได้ดอก กูรับประกันเลย กูผู้หนึ่งกินบ่ได้ ถ้ามีตำแจ่วบ่ ต้มผักบ่ ลวกผักบ่ กูกินได้คู่มื้อแบบนี้ค่ะ เออ ทอดไก่ทอดปลา เออ คนลาวนึ่งปลานึ่งผัก ป่นกะปู ป่นกบ ป่นเขียด อาหารบ้านเฮา ก็แนวนั้นตั๊ว ว่าสิมาดูถูกกูกินแบบมึงกินหมากกระถินข้างทาง มึงคือบ่ดูถูกมึงแน่ซะ เออ หมากกระถินนะ มันสิมีราคาหาหยังซะหมากกระถิน
เอาอยู่เมืองนอกมันก็มีต้นกระถินเหมือนกัน
โอ้ มันก็มีหั้นแหละ เมืองใดฮ้อนมันก็มีเบิดหั้นแหละ ก็คือบ้านเฮาแหละ หน่อไม้หน่อมัน
กระถินอันเดียวกันกับของเฮาเลยบ่
เออ กระถินอันเดียวนี่แหละ อ๋อ มันก็ไปทั่วโลกแหละต้นกระถิน
อันนี้ข้อยยอมรับว่าข้อยขี้ปึกพี่น้อง ข้อยบ่รู้จัก ข้อยนึกว่ามีแต่ลาวกับอันนี้เฮา
กิ๊บดำเขาจะไปใส่เนาะ
ข้อยนึกว่ามีแต่แถวลาวกับแถวไทย
ขยี้มันอีกนะ สาลีเอามันอีก เดี๋ยวเขาจัดให้ เขาส่งวิดีโอให้เด้อบาดนี้ <laughs> เออ กูก็บ่ฮู้คือกันนะ เพจมึงน่ะมาหากูได้แนวใด อยู่ซื่อบ่ขอเขามา เออ ขอเพจอันมา แต่ว่ามันเป็นนั่น มีแต่วิดีโอมันเบิดพี่น้องเอ้ย โอ้ น้ำหอมเนี่ยมันก็ฉีดบ่ออกว่ะ บ่ได้แพง น้ำหอมข้อยก็ขวด 50 บาท ใช้ของถูกๆก็หอมอยู่ได้ เห็นว่าก็ได้ ใครก็เหม็นขี้เถ้าอยู่พุ่น พุ่น
เอาละ
หอมบ่
หอม หอมแล้วบัดเดี๋ยวจัดให้
อ่ะ พี่น้องไปเลยเด้อ
เอาจักดอก
มื้อนี้ขอสามดอกได้บ่ เช้ากลางวันเย็น
จัดไป ให้ลูกหลับก่อน
เออ ให้ลูกหลับก่อน
โอเคพี่น้อง
ไปพี่น้อง บ๊ายบาย ของหมักเนาะ เฮ็ดอะไรซะ